Maryongcenter Easy Tent เต็มใจเสนอ กันสาดผ้าใบ ใช้งานอเนกประสงค์ ติดตั้ง และพับเก็บง่าย ปรับระดับได้ ทนแดดทนฝน และป้องกันรังสี ยู วี กันสาดผ้าใบกันน้ำได้ ในหนึ่งชุดประกอบด้วย ผ้าใบหนึ่งผืนโครงเหล็กประกอบคานหนึ่งชุด วัสดุทำจากเหล็ก แข็งแรงทนทาน ผ้าใบผลิตจากผ้าโพลีเอสเตอร์ หนา หกร้อยดี เคลือบ พี วี ซี ถอดซักทำความสะอาดได้ ไม่ขาดง่าย สีสันสวยงามสะดุดตา พกพาสะดวก มีน้ำหนักเบา ร้านมาร์ยองเซ็นเตอร์จัดมาให้ครบ มีให้เลือกทั้งหมด สอง ขนาด คือ หนึ่งคูณสอง เมตร หนึ่งคูณสาม เมตร สนใจสั่งซื้อ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ จัดส่งตรงถึงบ้าน